เมนูนี้ภาษาจีนคือยี่โถจีฟันยี่โถจีฟยนฉันเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้ แกลอรของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะใครที่สนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือติดตามได้ที่ช่อง y YouTube เรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เหล่าซือด้วยนะคะซีเซตาเจียขอบคุณมากค่ะทุกคน